ซาตาเริ่มพิมพ์แล้วว่ะซาตาบอกโอ้โหร้านโคตรจะเก่งเลยเก่งเวอร์วังอลังการ ไอเทียวบอกโอ้โหร้านแบบฟิวฟ้ามะพร้าวแก้วเกินเออเทียวบอกเงี้ย ชัวร์ตาตาบอกโอ้โหร้านมวยไทยแม่งโนหนึ่งว่ะ รอเทียวนี่มาพอดี นะ นี่มันเดินมาเนี่ย หาใครจะเตะนะครับใครเตะมาแน่นอน นี่แล้ว ชัวร์
ฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกง ขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม ROV ที่กำลังมาแรงที่สุดในตอนนี้ เครดิตดีไม่มีโกง ประสบการณ์ซื้อขายเกมออนไลน์มานานนับ แปด ปี และเพจเปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ทางช่องเรารับประกันได้เลย เพจนี้เลย ที พี เซเว่น รับซื้อขายเกมออนไลน์ มีรหัสเกม ROV มี ไอ ดี ให้เลือกจำนวนมาก เริ่มต้นราคาเพียง ห้าสิบ บาท ไอ ดี โหดแรงสูงตัวเยอะ skin แน่น มีให้เลือกจำนวนเยอะมาก ใครที่ต้องการรหัสเกม ROV โหดแนะนำเพจนี้เลย
เติมคูปอง ROV ใช้เพียง Open ไอ ดี ทั้งถูกสะดวกคุ้มปลอดภัยต้อง Gas Top Up ติดตามข่าวสารและโปรโมชั่นได้ที่ Line และแฟนเพจ อย่าลืมกดถูกใจแฟนเพจด้วยนะครับ และสามารถแอด Line มาได้ที่ลิงก์นี้เลยนะครับ ฮัลโหลครับ สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมด้วยนะครับ วันนี้ก็อยู่กับตีนะครับ ก็ก่อนที่จะเข้าไปรับชมคลิปเนี่ยก็ฝากกดไลค์คนละไลค์หน่อยนะครับไปเดี๋ยวเราเข้าไปรับชมคลิปกันเลยดีกว่า มาว้า ตอนนี้คือเซิร์ฟไทยยังไม่รีเลยนะครับ คือไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไร คือมันยังไม่รีเม็ดส้มเลยอะ เออ คือมันสิ้นเดือนแล้วนะ แต่ว่ามันไม่รีเม็ดส้มงงไหม หรือมัน คือเดือนนี้มันมีวันที่ยี่สิบแปดนะครับ เออ มันมียี่สิบแปดวัน ซึ่งตอนนี้คือมันเดือนมีนาแล้ว เม็ดส้มไม่รีเฉยเลยงงเหมือนกัน เออ คือ ก็รอดูอีกสักพักหนึ่งอะ เพราะว่าเม็ดส้มมันยังไม่รียังไม่ปรับอะไรเลย ยกเว้นเซิร์ฟญี่ปุ่น เซิร์ฟญี่ปุ่นนี่ปรับแล้วนะ เออ ญี่ปุ่นนี่ปรับเม็ดส้มละ ตีได้เม็ดส้มละ รับเม็ดส้มเรียบร้อยแล้วที่ที่ญี่ปุ่น แต่ว่าที่ที่ไทยยังไม่ได้รับเลย งงอยู่เหมือนกัน ก็รอดูอีกสักพักเนี่ย ไม่รู้ว่ามันรีเลย์หรือว่ามันมันบั๊กหรืออะไร เวียดนามก็เหมือนกัน เวียดนามก็ยังไม่รีเลย งงเหมือนกัน เออ พวก top เซิร์ฟเม็ดส้มยังไม่รีเหมือนกันเลยเวียดนาม จะเฮ้ย เกือบไป เกือบแล้วเกือบแล้ว คลิปนี้จะตึงไหมเนี่ย ไม่น่าจะตึงหรอก เราก็เก็บไปสองคิวแล้วอะครับ ทีมเราอะ เฮ้ย วันนี้ถ้าเลือดไม่โลนี่จะเข้าอยู่ <laughs> แต่นี่โลเกิน ไปครับ ก็ถ้าใคร เล่นที่เซิร์ฟเวียดนามอยู่นะครับแล้วต้องการเพื่อนเล่นที่เซิร์ฟเวียดนามเนี่ยทักมาได้นะครับผมแต่ว่าตี๋อาจจะไม่ได้เล่นเซิร์ฟเวียดนามตลอดนะ เพราะว่าตี๋ต้องกดเซิร์ฟไทยด้วย แต่ว่าก็เล่นคนเดียวโซโล่ที่เวียดนามก็รู้สึกเหงาๆเบื่อๆเหมือนกันนะ <laughs> สงสัยต้องหาเพื่อนเล่นเวียดนาม เฮ้ย เอาไป มันช็อตว่ะโฮ เออติว่าติจะเปิดกล้องนะแต่ก็ขอเตรียมการหน่อยเพราะว่า ตอนนี้กำลังคิดอยู่ว่าจะ stream ดีไหมนะครับก็ส่วนตัวก็รู้สึกว่าไม่ค่อยชอบ stream นะไม่ค่อยชอบแบบ stream เกมคือมันใช้สมาธิหลายอย่างอะต้องมาอ่านคอมเมนต์ต้องมาตั้งใจเล่นแล้วก็แบบจริงจังกับ การเก็บ เม็ดโอ้โหเทลไม่ตาย เฮ้ยเรียบร้อยฮะเราตายแน่นอนแล้วเนี่ย สู้ไปเต็มที่เออ อือหือถ้า skill สองรีเร็วกว่านี้นิดนึงเนี่ยได้ kill แล้วเนี่ย เสียดายเลย ใครจะเติมมาเติมเร็ว ไม่ใช่มาเติมเร็วมาเติมบน ทาจิทาจิเราทาชิทาจิเรายังอยู่ล่างอยู่เลย รอดนะนั่นน่ะ ไม่ไม่รอดว่ะโอเค เคลียร์ wave ก่อนนะครับเดี๋ยวเพิ่งไปเติม เอ๊ะ นี่เป็นหนึ่งหมัด Butterfly ไปแล้วนั่นน่ะ โอ้โหเลือดมันยังเต็มเลย โดนนะโดนนะน้องเนยน้องเนยโดนนะเอ้ย มันเป็นจังได รอถีบ เออ ไปดีคิวเลย <laughs> สอง assist อ่าเรียบร้อยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ย โคตรจะดูเดือดเลือดพร่านอ่ะ ซาต้าอยู่ไหน เฮ้ย ซาต้ามันอยู่นี่ เฮ้ยมันไปนู่นแล้ว อืมจะเนียนจะเนียน อืมขอสักหน่อยเฮ้ย ทาจิอีกแล้วอ่ะโอ้โหเลนไม่ดูจะมาเคลียร์เลนเราเฉยเลยเรียบร้อยครับ เลนตัวเองไม่เคลียร์มาเคลียร์เลนกลาง อืมนี่แหละครับเวียดนาม มีอะไรให้เราเห็นหลายอย่าง ซาตาเริ่มพิมพ์แล้วว่ะซาตาบอกโอ้โหร้านโคตรจะเก่งเลยเก่งเวอร์วังอลังการ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้อันนี้มั่ว ไปครับหรือเราจะย้ำให้ซาต้ามันอีกสักดอกดีไหมเฮ้ยมันบิน โอ้โหมัน flicker ก็จะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน ฮันนี่ ย้ำอีกสักครั้ง <laughs> เอาว่าเรานี่มันรวยที่สุดในทีมอะ อย่างไงครับอย่างไง อือหือ เดินเลยครับ อย่าไปกลัว คือข้างล่างมันจะมีอะไรแล้วขึ้นมากลางดีกว่านะ รอเทลกับไอเนี่ยซาต้าครับที่เราจะฆ่าได้ กับไฮยาเตะ ต่อยไปโจะจะทักทายอีกสักหมัดซะหน่อยเออลืมไปไม่ถึง <laughs> กดทุกอย่างหนีหมดเลย โอ้ เรารู้สึกว่าทีมไฟเขาดีกว่า เวลาไฟนี่คือทีมเขาโคตรได้เปรียบเลย ย้ำอีกสักครั้ง นี่เราย้ำซาต้าบ่อยแล้วป่ะ โหถ้ามีอันตีนะขอให้โป๊กให้โดนแล้วก็เข้าเทลเลยนะครับ มันไม่โดน ไปเลยครับเดินมานี่เลย ไม่ต้องกลับ รอเทลนี่มาพอดี <laughs> นะ ถ้าเรากลับเราจะไม่ได้คิวเทลแน่นอน พยายามอ่านเกมเอานะครับวันนี้ตีก็ ตอนแรกก็อ่านไว้แหละแต่ไม่คิดว่าเทลมันจะเดินมาตรงนี้คิดว่าเทลมันจะรอเคลียร์ wave กลางด้วยซ้ำ แต่แบบ timing มันแบบเปโชะและโปเชะเกินไป ก็เลยได้คิว เออ shutdown ไปเลยเฮ้ยโอ้โห เสียแช่แข็งเลย คิดว่ามันจะไม่บินหนีเราไงตอนมันบินขึ้นคือตอนมันกลางปีกปุ๊บคิดว่ามันจะแบบ เราจะรับ skill เต็มๆที่ไหนได้มันโดนแล้วจึ๊กจึ๊กจึ๊กนิดเดียว อยากจะย้ำอีกสักครั้งให้เธอฟังฉัน เห็นเทลไหม มานี่เลย เรารอให้ตัวโลออก map เราก็เดินไป นี่มันเดินมาแน่ <laughs> เห็นไหม เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าเดี๋ยวตาย โอ้โหจึงเดียว เฮ้ยมันนาคอสเวียดนามซะอย่างนี้ หิว ไอเทียวบอกโอ้โหร้านแบบฟิวฟ้ามะพร้าวแก้วเกินเออเทียวบอกไง อันนี้อันนี้ก็มั่ว แล้วดักนาเตอ่าฮายาเตะนะครับฮายาเตะมาแน่นอน นี่มาแล้ว ชัวร์ตาตาบอกโอ้โหร้านมวยไทยแม่งโนหนึ่งว่ะ พอพอพอ คุณดูบอกมึงอวยตัวเองเกินไปแล้วอ่ะ ชิกดู ตาตาบอกพิมพ์ไม่หยุดละกูร้อน เดี๋ยวเราพิมพ์พิมพ์ไทยกลับไปเดี๋ยวจะงงเออ อันนี้ก็ไม่รู้จะมีคนมาเลยป่ะ ถ้าแบบคิดว่าเขาไม่มาหรือว่ามันมันลึกเกินไปเราก็ไม่ต้องไม่ต้องอยู่นะ อุ้ย ถีบไปทีนึง เอ้ย เอ้ย โอ้ เฮ้ยเอาตายอันนี้ตายร้อยเปอร์เซ็นต์ เรียบร้อย โอ้จริงๆซาต้าเขาเข้มมากเลยนะ โอ้โหอีกแล้ว นี่นี่นี่พอปิงปุ๊บมันจะเดินไปให้เขาฆ่า ไม่รู้เหมือนกันเป็นเพราะอะไร feel เดียวกับเซิร์ฟไทยเลย ปิงปุ๊บนี่ก็คืออยู่ในดงตีนไปแล้ว โอ้โหป้อมแตกก่อน โอเคฮะ ตอนแรกกัดจะเดินมาอ้อมแล้วก็ ulti flick ดันออกจากป้อมไง แต่ป้อมกลางมันแตกก่อน เดินมาเร็วไปนิดหน่อยไม่คิดว่าซาต้ามันจะมาจ้าเอ๋ตรงนี้คือจะเดินมาดักพุ่มตรงนี้นะครับ แล้วก็ให้ ulti มัน cooldown เสร็จ มาเจอกันเร็วหน่อยมาเจอเร็วกันหน่อยเออพูดอะไรเนี่ย อันแน่ เย้ย ไอ้นี่มันดูเดือดเลือดพล่านอ่ะ เดี๋ยวเคลียร์เว็บ ใจเย็นเกินวะไม่ได้ เออ เจ็บนะ ไม่เราเจ็บนะ ดูดแล้วครับจังหวะนี้ดูดลมไปหนึ่ง step นาคอตายไปแล้วเอ้า เอ้าตายอีกตัวปะน่ะ เอ้า เรียบร้อย end game มะเนี่ย โดนจบแน่นอนนะเนี่ย เฮ้ยโดนจบไหม ถือว่าโดนจบแน่เลยโอ้โหยี่สิบวิก็จะเกิดกัน โอ้โหแล้วครบห้าคนเรียบร้อย ไม่น่าจะกันไหวนะครับ อะไรกันเนี่ย เถอะช่างมันเถอะลงลงไปเถอะคลิปนี้ ครับการไม่ได้ละ โอ้โหโดนต่อเจ็บอีก โอ้โหเทียวฟิกเกอร์มา เรียบร้อยครับกันไม่ได้แล้ว ไอ้ ออกไปตายทำไมวะเนี่ย ครับเจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แล้วครับก็นี่แหละครับเซฟเวียดนาม บ๊ายบายครับ